สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่นวันนี้เสนอเรื่อง สิบ อันดับเมืองที่ผู้พิการเทใจโหวตให้เป็นจุดหมายที่ดีที่สุด The Valuable ห้าร้อย กลุ่มพันธมิตรทางธุรกิจได้สำรวจความคิดเห็นจากผู้พิการจำนวน สามพันห้าร้อย คนจากใน ห้า ประเทศ โดยการพิจารณาให้คะแนนจะพิจารณาจากการเชื่อมต่อระบบขนส่ง การอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิการในที่พัก ร้านค้า และร้านอาหาร รวมทั้งการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารด้วย แคโรลีน คาเช่ ผู้ก่อตั้ง The Valuable ห้าร้อย ระบุว่างานวิจัยชิ้นนี้แสดงให้เห็นถึงการเตรียมพร้อมรองรับกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ทั้งของภาครัฐและเอกชน ว่าในแต่ละเมืองนั้นสามารถเตรียมพร้อมได้ดีเพียงใด โดยเฉพาะระบบที่อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิการที่มักจะให้ความสำคัญเป็นอันดับท้ายๆสำหรับเมืองในเอเชียที่ติดอยู่ในท็อป สิบ จากการจัดอันดับครั้งนี้คือสิงคโปร์ เซี่ยงไฮ้ของจีน และกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น รายงานระบุว่าสิงคโปร์มีการผลักดันสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้จากปัจจัยที่ประเทศเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยจะมีบันไดเลื่อน ลิฟต์ รวมทั้งห้องน้ำผู้พิการในทุกๆอาคาร นอกจากนี้ทางเดินสำหรับคนเดินเท้า ป้ายรอรถแท็กซี่ ป้ายรอรถเมล์กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คนใช้รถวีลแชร์ รวมทั้งผู้สูงอายุสามารถเข้าไปใช้ได้ ส่วนนครเซี่ยงไฮ้ของจีนที่ได้รับการพัฒนาอย่างดี ก็มีการทำทางเท้าใหม่ที่มีทางลาดอยู่เต็มไปหมด เพิ่มในความสะดวกให้แก่ผู้ใช้รถวีลแชร์ หรือรถเข็นสามารถลงไปสู่ถนนได้สะดวกมากขึ้น นอกจากนี้ยังนับว่าเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองที่มีเครือข่ายรถไฟใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลก แถมยังเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิการที่ใช้วีลแชร์ โดยผลสำรวจพบว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามเลือกเซี่ยงไฮ้จากปัจจัยเรื่องการเข้าถึงระบบขนส่งสาธารณะนั่นเอง กลุ่มตัวอย่างมากถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลือกกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น เนื่องจากความสะดวกสบายในการเดินทางในระบบขนส่งสาธารณะ สัมผัสของพื้นถนนที่สามารถบอกความหมายให้แก่ผู้พิการได้อย่างชัดเจน และมีอยู่อย่างแพร่หลาย ซึ่งเป็นการออกแบบโดยเฉพาะของประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยเตือนคนเดินเท้าที่เป็นผู้พิการทางสายตา ให้ระมัดระวังอันตรายและยังช่วยนำทางได้อีกด้วย นอกจากนี้ตามทางเท้าก็ยังมีทางลาด หรือตามถนนเส้นเล็กๆ ก็ยังแบ่งเส้นทางสำหรับผู้ใช้วีลแชร์ ให้สามารถใช้ถนนร่วมกับรถยนต์ จักรยานยนต์ และคนเดินเท้าได้อย่างปลอดภัย ในขณะที่คนขับรถก็จะระมัดระวังมากกว่าประเทศอื่นๆด้วย ลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา ได้เปรียบในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิการในห้องพักโรงแรม นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ได้คะแนนจากการเข้าถึงข้อมูลที่เพียงพอสำหรับผู้พิการ ออร์แลนโด สหรัฐอเมริกา ที่ตั้งของสวนสนุกชื่อดังระดับโลกหลายแห่ง ที่อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิการอย่างเต็มที่ และยกเว้นการเข้าคิวให้ผู้พิการด้วย อัมสเตอร์ดัม เนเธอร์แลนด์ เมืองนี้ได้เปรียบเมืองอื่นๆ จากระบบเครือข่ายเส้นทางขี่จักรยาน ซึ่งผู้ใช้วีลแชร์สามารถร่วมใช้เส้นทางนี้ได้ กรุงปารีสฝรั่งเศสที่ได้เปรียบตรงที่เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันโอลิมปิก พาราลิมปิก ปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้มีการเตรียมพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้แก่ผู้พิการในหลายเมือง รวมถึงการเข้าถึงพื้นที่สาธารณะ โรงแรมบริการต่างๆ และร้านค้าด้วย โดยตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆ จะให้ผู้พิการเข้าชมฟรี และไม่ต้องต่อคิวรออีกด้วย กรุงลอนดอน อังกฤษ ให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการอำนวยความสะดวกต่างๆ ด้านการท่องเที่ยว โดยรัฐบาลได้ทุ่มงบกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ เพื่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะ โดยมีการสนับสนุนข้อมูลให้แก่ผู้พิการ ให้สามารถวางแผนท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย รวมทั้งยังได้เปรียบในเรื่องของการเชื่อมต่อการเดินทางได้ง่ายด้วย ซิดนีย์ ออสเตรเลีย มีลักษณะคล้ายกับนครนิวยอร์กของสหรัฐที่ได้คะแนนจากการเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย ขณะที่สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทั้งซิดนีย์ โอเปร่าเฮาส์ ฮาร์เบอร์บริดจ์ ก็อำนวยความสะดวกให้รถวีลแชร์สามารถเข้าถึงได้ง่ายเช่นกัน ขณะที่อาคารที่ถูกสร้างหรือบูรณะใหม่จะต้องสร้างทางให้รถวีลแชร์สามารถเข้าออกได้ง่าย ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายใหม่ของออสเตรเลียนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช